สหรัฐขาดดุลงบประมาณ 100 ล้านล้านบาท สูงสุดในประวัติการณ์รัฐบาลวอชิงตันรายงานมูลค่าการขาดดุลในช่วง 11 เดือนของปีงบประมาณปัจจุบัน ว่าอยู่ที่เกือบ 100 ล้านล้านบาท สูงสุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ โดยวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญ กระทรวงการคลังของสหรัฐออกรายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเรื่องการขาดดุลงบประมาณมูลค่า 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 93.8 ล้านล้านบาทในช่วง 11 เดือนของปีงบประมาณปัจจุบัน ซึ่งกำลังจะสิ้นสุดในสิ้นเดือนนี้แล้ว คือวันที่ 30 กันยายนนี้ เป็นสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ สถิติดังกล่าวทำลายสถิติการขาดดุล 1.37 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 42.84 ล้านล้านบาท ในช่วงเวลาเดียวกันของปีงบประมาณ 2552 อย่างขาดลอย โดยในช่วงเวลานั้นรัฐบาลวอชิงตันได้อัดฉีดงบประมาณรักษาสภาพคล่องให้กับภาคการธนาคารและอสังหาริมทรัพย์หลายแห่ง เพื่อให้รอดพ้นจากวิกฤตการเงินโลกเมื่อช่วงปลายปี 2551 ขณะที่สำนักงบประมาณของสภาคองเกรสประเมินแนวโน้มการขาดดุลของประเทศในปีนี้อาจสูงถึง 3.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 103.19 ล้านล้านบาท เนื่องจากรัฐบาลวอชิงตันยังคงเดินหน้าใช้งบประมาณที่ได้รับอนุมัติจากสภาคองเกรส เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทุกระดับและทุกภาคส่วน ซึ่งทรุดหนักจากวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 ทั้งนี้ 11 เดือนของปีงบประมาณปัจจุบัน หรือระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2562 ที่ผ่านมา ถึงวันที่ 30 สิงหาคม รัฐบาลกลางใช้เงินไปแล้ว 6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 187.62 ล้านล้านบาท จากจำนวนดังกล่าวราว 1 ใน 3 ซึ่งเป็นงบประมาณสำหรับโครงการช่วยเหลือประชาชนฝ่าฟันวิกฤตโควิด -19 โดยเฉพาะผู้ที่ต้องตกงานและว่างงานระยะยาว ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนประมาณ 30 ล้านคน หรือประมาณ 20% ของแรงงานในตลาดสหรัฐ จนทำให้สหรัฐมีหนี้ของรัฐบาลกลางใหญ่กว่าขนาดของเศรษฐกิจในปี 2564 ซึ่งเป็นผลมาจากโควิด -19 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ในการอัปเดตแนวโน้มงบประมาณปี 2020 ถึง 2030 ตามคาดการณ์ก่อนหน้านี้ที่ระบุไว้ว่าสหรัฐจะขาดดุลราว 3.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปีงบประมาณ 2020 ซึ่งมากกว่าการขาดดุลที่บันทึกไว้ในปี 2019 ถึง 3 เท่า ประกอบกับรายได้จากภาษีที่ลดลง ทำให้การขาดดุลของรัฐบาลกลางพุ่งสูงขึ้น และผลักดันสู่หนี้ของรัฐบาลกลาง โดยผู้ที่กำหนดนโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐจำเป็นต้องหันมาสนใจหนี้ระยะยาว และการลดการขาดดุล เพื่อให้ประเทศอยู่ในระบบการคลังที่มั่นคง เมื่อวิกฤตโควิดสิ้นสุดลง ส่วนตัวเลขล่าสุดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐอยู่ที่ 6,445,800 ราย เสียชีวิต 193,028 ราย